แอบแวะบอกความลับหรือว่า secret ของเราบอกเลยว่ามีแต่คำว่าจึ้ง อุ้ย แม่นเกินเหรอ เหรอ ไม่แป๊บนึงไม่มอง นี่ไง Secret เซตสามตัว เก้าพัน บาท Secret อย่านับว่าจ่ายไปแล้วเท่าไหร่ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องส้มมารีนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะมาตามล่าหาตัว Secret นะคะ ว่ากันง่ายๆนะคะ วันนี้เราจะมาจุ่มตุ๊กตากันที่เมกาสะพานเหล็กนะคะ เพราะว่าเราเห็นแต่ละคนน่ะ คือทำคลิปลงแบบมาจุ่มกันถึงแหล่งถึงที่นี่กันแบบเยอะมากๆ แล้วเราไม่ได้มาสักทีเว้ยก็รู้สึกว่าเราต้องโดนสักทีแหละว่า เพราะว่าที่นี่เนี่ยก็คือเป็นแหล่งรวม art toy แล้วนะคะ ในปัจจุบันนี้ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเนาะว่าวันนี้จะจุ่มอะไร เอาจริงๆเลยนะ ไม่ได้มีเป้าหมายที่มันแบบชัดเจนมาก แค่อยากเข้าไปดูว่าช่วงนี้มีอะไรบ้าง แล้วถูกใจตัวไหนก็เดี๋ยวซื้อแบบเซตนั้นแหละป่ะ คือไม่ได้มีอะไรที่อยากได้แบบเป็นชิ้นเป็นอันที่มันแบบตั้งใจจะมาเอาตัวนี้ แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่แบบเห็นบ่อยสุดแล้วรู้สึกว่าหรือต้องมีสักอันวะ คือน้องไอ้นี่ซอนนี่ที่แปะมือถือ อยากได้ที่มันเป็นแบบเซตผลไม้อะแต่เดี๋ยวนี้ราคามันแรงมาก แรงแบบ อยากกรี๊ด เฮ้ย นี่ไง เท่าไหร่อะ
พันสี่ห้าสิบ
หรอ หรอ เห็นแล้วอยากจะร้องไห้อะแต่นี้ยังอยู่เต็มเซตเลยมั้งเนี่ย
ใช่
เฮ้ย ยังเต็มอยู่เลย เดินดูก่อนไหมเผื่อแบบมีร้านไหนที่แบบว่าราคาเทียบราคาก่อนเทียบราคา อุ้ยน่ารักมากเลย มันนี่น่ารักมาก
ห้าร้อยห้าสิบ
ก็โอเคนะ ไม่ถือว่าไม่ได้บวกเยอะมากอันเนี้ย แต่ความสนุกมันจะอยู่ตรงไหนล่ะคะ ถ้าเราสามารถจิ้มได้เลย จิ้มได้เลยแล้วว่าเหมาะสำหรับแบบสมมติเรามีบางตัวแล้ว แล้วแบบอยากเติมอะไรเงี้ย เอ้ยแต่จริงๆฉันชอบเซตเนี้ย ฉันเคยพยายามจะตามหาอันเนี้ยที่ว่าอันนี้มันเป็นเหมือนครบรอบอะไรสักอย่างใช่ อันนี้น่ารักอะแต่อยากจุ่มอะไม่อยากซื้อเลย อยากจุ่มค่ะ ไม่เป็นไรเดินดูก่อนค่ะ อุ๊ย ของเล่นเยอะมากเลยอะเมื่อก่อนอะฉันมาเมกาสะพานเหล็กคือฉันจะมาหาอะไรหรือว่าฉันก็จะมาหากล้องฟิล์มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเซตไอ้นี่ตุ๊กตาแฮร์รี่พอตเตอร์ฉันที่เป็นโมเดลที่มันเหมือนของจริงอะที่หน้าเหมือนของเหมือนนักแสดงจริงๆอะอันนั้นน่ะฉันก็ซื้อจากที่นี่นะแบบสั่งเน็ตมาแล้วก็มารับที่ร้านที่เมกาสะพานเหล็กนี่แหละ อุ๊ยน่ารักอะนี่เป็นแบบ กล่องตั้งโชว์ แต่วันนี้เราต้องมาหาตัวที่จะอยู่ในกล่องก่อนนะคะ เฮ้ยอิง แปดร้อยเก้าสิบเอ้ยแต่เนี่ยมันไม่ใช่เป็นแปะมือถือปะน้องเป็นสัตว์อะ แต่ได้ผลไม้อะผลไม้มันแพงกว่าใช่
ใช่ใช่ใช่
เดินตามหาก่อน เดินผ่านเด็กๆก็คือแบบเด็กๆถือของเล่นมาคนละตัวเลยอะก็คือเหมือนแบบมามาจุ่มหนึ่งอันแล้วก็กลับบ้าน นี่เราอยู่ชั้นสองแล้วแกร้านของเล่นเยอะมาก
เอ้ยต่อไปชั้นสอง
อย่างหนึ่งพอร้านเขาเยอะอะมันละลานตาจนฉันไม่รู้จะเข้าร้านไหนเลยวะ มันเยอะ ว้าว ของน่ารักเต็มเลยอะ น่ารักอะ น้องแบบมีปีกกางปีกได้อะใหญ่มาก หูใหญ่มาก ใหญ่มากเลยค่ะ อุ้ยอันนี้เป็นแบบ เช็คการ์ดมาแล้ว เนียวตะน่ารักอะอุ้ยยังไม่เคยมีสักอันเลยนี่หว่า แต่ว่าอันที่เราเคยมีที่มันเป็นแมวอันนั้นจะเป็นมอลลี่อีกอันนึง ซื้อมอลลี่มาสักอันแล้วมันเป็นตัวที่แบบมีแมวอยู่ข้างๆเนียวตะยังไม่เคยมีเลยนะเจอหน่อยไหม อากิตัวนี่ตัวใหญ่นะ เป็นแบบอีตัวหน้าปกปะวะ เฮ้ยนี่น่ารักมากเลยนะ น่ารักอ่ะวิ น้องทุเรียนก็น่ารัก นี่ได้หมดเลยนะเนี่ย มีส้มด้วยนะ แล้วฉันจะได้ส้มไหมหรืออันเอาไหนดีอันนี้แหละ อันนี้เลย ถามเขาเพื่อความชัวร์คือหน้าตาดูดูตามันอะไรเงี้ยมันดูคล้าย kimmon แต่แค่เราอะเห็นว่าแบบเอ๊ะแต่ถ้า kimmon มันน่าจะเขียนเลยเลยถามเขานะคะบอกชื่อ Full Score Sweetness นะคะ แต่คือจริงๆหน้าหน้าหน้าปกมันจะเป็นแบบ ภาษาจีน แต่ว่ามันน่ารักลุ้นว่าก็อยากได้ส้ม ไม่งั้นก็ทุเรียนก็ได้ อันไหนก็ได้อะน่ารักหมดเลยอะ
ชีโน่ครับตัวนี้จะตัวโตโตขึ้นแล้วมีน้องง่วงอะไรแบบนี้นะครับ
อุ้ยน่ารัก อุ้ยน่ารักอะ
ใช่ เดี๋ยวผมพาดูหน้ากล่องจะอยู่ด้านใน
น่ารักจังอุ้ยน่ารักกว่าอีกอะ
ตัวเนี้ยน่าจะคุณภาพดีขึ้น
เปลี่ยนเขาหยิบมาให้เลยก็ถือว่าเขา
อ๋อ ถือว่าจะสิ
ไม่เป็นไร ถือว่าพี่หยิบมาให้แล้ว อันนี้ไม่เอาละค่ะ เรียบร้อยค่ะ เปิดค่ะ เดี๋ยวเปิดเลยเอาน้องคนนี้เลยละกัน
อ๋อได้เลย
น้องชิโน่ ผมอะ ก็ต้องอยากได้แบบน้องส้มใดๆ สีแดงก็ได้แอปเปิลก็ได้ มังคุดก็ได้ ไม่รู้ว่าจะได้อะไร ลองดู อุ้ย แม่นเกิน แม่นเกิน ได้น้องส้มนั่นแหละ
ไม่รู้หยิบไป แนะนำเฉยๆอ้าว
ได้ส้ม นี่นี่นี่ใช
ส้มเนาะได้ตัวแรก่เนี่ย
อุ้ย การ์ดเขามีแบบว่าเหมือนเป็นตัวแบบ รีดรีดใส่เสื้อด้วย ซิตรัส ต่อไปอันนี้จากที่ลองเขย่าดูคิดว่าน่าจะเป็นน้องหน้าปก เพราะว่ามันดูตัวใหญ่อะ ฮึชฮึชไม่แป๊บนึงไม่มอง เดี๋ยวมันการ์ดทะลักออกมา
หกร้อยห้า
ไว้ไม่ใช่ ไม่ใช่แมวแล้วอ่ะทำไมแล้วมันมาเขย่าแล้วมันไม่เหลือช่องว่างเลยวะ เฮ้ยน่ารัก เออน่ารักมากโอ้ยน่ารักมากส่องเนียวตามานานมากแล้วอ่ะอุ้ยชอบอ่ะแล้วมันเหมือนใครรู้ป่ะ เหมือนอีหมิง เหมือนว่าเหมือนเพื่อนฉันป่ะแล้วคือเพื่อนฉันก็คือแบบมนุษย์เลี้ยงแมว แล้วก็ character อย่างเงี้ยแต่งตัวอย่างเงี้ยคืออีหมิงไม่มีฐานตังด้วย งี้ เราเจอน้องคนนี้ที่ตอนแรกเราเล็งแล้วเราถามเขาแล้วมันหมดคืออันนั้นเวอร์ชันอันนั้นเป็นเวอร์ชันหนึ่งอันนี้เป็นเวอร์ชันสองพลิกหลังกล่องมาก็คือมี secret สามแบบนะเธอเหลือสามกล่องอะเอาหนึ่งก่อนละกัน นี่แค่ร้านแรกหมดไปพันกว่าบาทแหละ น่ารักทุกอันเลยอันเนี้ย ที่เราซื้อ แกะเลยหนึ่งสองสาม เฮ้ยมันเป็นนิ่มๆอ่ะ มันเป็นนิ่มๆ อ๋อไม่ใช่ มันเป็นตัวกันรอย อ๋อ แท้แดนน่ารัก มีหมาด้วยอ่ะ และตัวนี้ก็มีชื่อว่า You are not alone Rebirth สองพันหก Original Version ไปลุยต่อ ขอบคุณค่ะ หลังจากที่ไปเดินตามหานะคะ ตัว Secret ตัว rare ใดๆก็ตามนะคะ เรามาพักแล้วก็แอบแวะบอกความลับหรือว่า Secret ของเราตัวนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปตามหาหรือว่าไป pre-order ที่ไหนนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะคือ Effaclar Serum นะคะ หรือว่าเซรั่มที่ช่วยจัดการปัญหาของสิวอุดตันนะคะ ที่ต้นตอค่ะ ตัวนี้เนี่ยโด่งดังมากๆเลยนะคะ จากแบรนด์เวชสำอางอันดับหนึ่งค่ะ แล้วก็แพทย์ผิวหนังทั่วโลกเนี่ยเขาแนะนำตัวนี้เลย ว่ากันง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถจัดการสิวอุดตัน แล้วก็รอยสิวได้ครบจบในขวดเดียวค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะบอกเลยว่ามีแต่คำว่าจึ้งค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีสามโมเลกุลทางการแพทย์นะคะ ที่ซึมลึกแล้วก็ตรงเข้าไปสลายสิวอุดตันค่ะ อย่าง แอล เอช เอ นะคะ ผลัดรอยดำจากสิว Salicylic Acid สลายสิวอุดตัน Glycolic Acid ลดความรุนแรงของสิวอุดตันที่อาจประทุได้ในอนาคต บอกเลยนะคะว่า love เจ้า Secret ขวดนี้มากๆเลยค่ะ อย่าลืมไปทุบกันนะคะทุกคน Effaclar Serum นะคะ สามสิบมิลลิลิตร หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ อ่ะ ชั้นสามแล้วนะคะทุกท่านไปกันต่อ โอ้โหหูยาวมาก มีเป็นพระแล้วอะเท่มาก เฮ้ย สวยนะเว้ย แล้วแบบว่าทำงานใช้แล็ปท็อปอะกวนดีนะสักหน่อยไหมแกฉันอยากได้พระ secret อะ
Secret จะเป็นตัวมาร์กหน้า
ตัวมาร์กหน้า อ๋อ นี่สีชมพู
ใช่
นี่ secret คืออันนี้ น่ารักโคตร แกน่ารักทุกอันเลยอะตัวนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาท แล้วอันเนี้ยต้องไปตั้งรวมกับ art toy หรือต้องตั้งไว้ที่หิ้งพระหนึ่งจุ่มค่ะ เปิดเลย มีฐานอยู่ตรงนี้ ฉันว่า โอ้ได้แบบท่านเข้าห้องน้ำเปล่าวะ ได้พระนั่งส้วม
จริงเหรอ
คิดว่านะ จากการจับจับแล้วดูรูปทรง พระนั่งส้วม <laughs> เธอ มันเท่นะเว้ย มีการ์ดเป็นยังไงดูซิว้าว so enjoyable เหมือนแบบ มีความสุขจังเลยอะ เพลิดเพลิน เพลิดเพลินใจจัง
ตอนหน้าห้องน้ำ
เออ เพลิดเพลินใจจัง เฮ้ย อันที่เป็น secret ชื่อว่า beautiful alone so far เรายังไม่ได้ secret เลยนะคะทุกคน อุ้ยต้องตูด ต้องตูด นี่อะไรเนี่ย อุ้ยนี่น่ารักจังเลย แมวนี่ก็น่ารักนะ
อุ้ยแมวกวักร้อยแปดสิบน่ารักอยู่นะ
เฮ้ย นี่ไง secret เซตสามตัว เก้าพัน บาท ตัวละ สามพัน บาท เนี่ยคือ secret ค่ะ secret สามตัวค่ะ แต่สวยมากเลยอะโดยเฉพาะอันเนี้ยอุ้ยนี่น่ารักมาก สี่พันแปดร้อย บาท
แต่มันน่ารักนะ
น่ารักมากมีหัวหมีอ่ะแล้วใส่ได้ด้วยมั้งเนี่ย
เฮ้ยเป็นหนูหนูซื้อแล้ว
อุ้ยน่ารักมากเลยอืมจัดฮิโรโนะซะหน่อยดีกว่าอันนี้ก็น่ารักอ่ะอันนี้ฉันเพิ่งเห็นคนเขามีกันน่ารักมากเลยน้องเป็นหมูที่แบบใส่ชุดสัตว์อีกทีหนึ่ง หกร้อยห้าสิบอุ้ยมี secret นี่ เป็นลายลายอุ้ยน่ารักมากอยากได้ secret อ่ะอันนี้ลายมันน่ารักมากเลยอ่ะเบสจับให้ตัวหนึ่งเร็วไม่แน่ดวงเบสมันอาจจะหนุนนำฉันเบสมือเหงื่อออกแล้วมือสั่น
ตัวนี้แล้วกันครับ
จัดไป อ้าวแกะเลย เฮ้ยอันนี้มันคือแบบว่าไอ้นี่ไปเลยอ่ะเฮ้ยโอเค สีชมพู สีชมพูที่แปลว่า tender teddy ว้าว อุ้ยนุ่มมากเลยอ่ะมันน่ารักนะ ขายของให้เขาด้วยมันน่ารักนะ น่ารักอ่ะสรุปน้องบอกอยากได้สีชมพูค่ะ หนูอยากได้ตัวไหนคะพี่ขอถ่ายหนูจุ่มได้ปะ พี่มีความสุขเวลาเห็นคนจุ่มอะ <laughs> อยากได้สีไหนคะลองดูสิสีเหลืองอยากได้สีเหลืองอ่ะเดี๋ยวพี่ส้มเลี้ยงละกันเดี๋ยวพี่ส้มเลี้ยงมา เดี๋ยวพี่ส้มเลี้ยงอ่ะหนูแกะหนูแกะให้กล้องดูได้ปะได้นะชื่ออะไรคะ น้องโยเกิร์ตค่ะโอเค อ้าวแกะเลยค่ะพี่ส้มจ่ายตังค์ให้แล้วเฮ้ยสีอะไรอะ เฮ้ย สีเหลืองเหลืองปะเหลืองเก่งมากเลยมือมือดีมากเลยลูกเก่งมากเลยน้องโยเกิร์ตดีใจด้วยค่ะ ดีใจไหมคะได้สีเหลืองอย่างที่อยากได้เลยเย้ <laughs> น้องเขาตื่นเต้นอยู่น้องเขาตื่นเต้น ร้านใหญ่มากแล้วก็แบบลายตามากแล้วพี่ตุ้ยพยายามจะลากไปเดินดูร้านนู้นค่ะดูพี่ตุ้ย ร้านเดียวกันใช่ไหมคะ เนี่ยพี่ตุ้ยบอกร้านนี้มันมีแต่ยกบล็อกทั้งนั้นเลยนี่คุณคุณพี่อยากจะยกบล็อกกันไหนไหมคะคุณพี่เฮ้ยนี่ไง ฮิโรโนะฮิโรโนะ
จะลดให้
เย้ขอ secret พี่เขย่าแล้วพี่รู้ไหม
เขาบอกว่า
ชั่งน้ำหนักอันนี้หนักกว่า
เขาบอกว่าน้ำหนักมันจะหน่วงหน่วงมือ
หน่วงหน่วงมือ อุ้ยก็หน่วงทั้งคู่อยู่นะหน่วงหน่วงมืออันนี้ดูกลวงกว่าหน่อยอะแต่อันนี้แลดูมีอะไรอุ้ยอันนี้หน่วงอยู่นะอันนี้นะ ลองดูนะแต่เอาจริงป่ะอันเนี้ยเท่าที่ดูมาอันไหนก็ได้เพราะมันน่ารัก แต่แค่ถ้าได้หมีอะจะสะใจไงจะเอาสองอันเลย สองอันไปเลยค่ะ แฮชแท็กเลือกทำไม จ่ายตังค์สิคะอย่านับว่าจ่ายไปแล้วเท่าไหร่เรียบร้อยค่ะ อะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำอ่ะขอแค่นั้นแหละ อันนี้เป็นชิ้นเดียวอุ้ยอันนี้เป็นตัวที่มันเป็นป้อมปราสาทอ่ะคอยน่ารัก มันน่ารักทุกตัวเลยเซตเนี้ยอะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำอ่ะเพราะว่ามีแล้วตัวหนึ่งไง ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ น่ารักอ่ะ ว้ายน่ารักมากเลย อยากจะตะโกน เนี่ย อันนี้คืออันที่หน่วงๆหนักๆ การ์ดสวยด้วย แล้วการ์ดอะข้างหน้าสวย ถ้าข้างหลังก็สวย เพราะข้างหลังก็จะเป็นแบบเหมือนภาพเขียนอะ Secret นี่แหละ Secret แน่นอน ชัวร์พอจับแล้วหัวมันแหลม นึกว่าแบบฮะหัวแหลมอีกแล้ว
แต่ก็น่ารักนะ
น่ารัก ตัวนี้ชื่อว่า Circus ละครสัตว์ฮือเนี่ยหน่วงหน่วงมือเหมือนกันสองตัวเนี้ยก็คืออยู่แบบรูปทรงเหมือนกันเลยอ่ะ ก็เลยหน่วงมือหุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะน่ารัก
มีไอ้นี่ไหมอ่ะ ซอนนี่ผลไม้อ่ะ
หมดแล้วค่ะแต่สัตว์ก็หมดแล้ว
อวดด้วยอ่ะ
ตรวจด้วย
เขาอวดด้วยอ่ะ อยากได้มอลลี่อ่ะ มอลลี่อันนั้นน่ารักอ่ะ อันที่เราเปิดกันอ่ะ
อ๋อนี่ไง
เอาอีกปะล่ะ นี่
นี่ให้แค่ห้าร้อยค่ะ
กลัวซ้ำจังเลยอ่ะ ทำไมนี้มันกลวงกว่าอันนี้วะ เอานี้อีกตัวหนึ่งค่ะ เอาล่ะ อย่าซ้ำก็พอ อันนี้ไม่เป็นนิ่มๆแล้วนะ อุ้ยน่ารักจัง ไม่ซ้ำ น่ารักอือน่ารักชะมัดเลยอ่ะ Molly D Salute to the Childhood Classic แต่งตัวเหมือนโดนัลด์ดักใช่แต่งตัวเหมือนฉันตอนฉันไปนิวยอร์ก มันน่ารักมากเลยอ่ะ โอเค พอแล้วนะ มอลลี่ไม่เอาแล้วนะ พอแล้วพอแล้ว ไปกันต่อ อุ้ยนี่น่ารักจัง ชินจัง โอ้ น่ารักว่ะ เซตนี้ได้หมดเลยเป็นเหมือนแบบชินจังเซตอยู่บ้านอะเอานี้กล่องหนึ่งครับ แกะเลยแม่เฮ้ยต้องมาต่อประกอบเอง ตอนแรกตกใจว่าทำไมหัวเป็นแยกอุ้ยได้เป็นเซตพี่น้องแค่นั้นคุ้มค่าค่ะ ซื้อหนึ่งได้ถึงสองโอ้ยน่ารัก เขาเล่นตุ๊กตากันนะ เขาเล่นกันนะ น่ารักชะมัด การ์ดอะไรก็ไม่รู้
ดีวะ
พี่ตุ้ยก็คือซื้อแล้ว และอะไรรู้ป่ะ
ไม่ใช่คือตอนแรกก็อยากได้สีเขียว
อยากได้สีเขียวเพราะว่าเหตุผลคือเขียวเหนียวซับ
พี่เขาก็คือ
ไม่ได้บวกอะไรเลยนะ
หยิบมาให้และได้สี
หยิบมาให้แล้วก็บอกแล้วก็บอกว่า เดี๋ยวผมลองดูให้ว่า ว่ามันสีที่อยากได้หรือเปล่า
ใช่ถ้าแบบนั่น
เปิดมา
สีเขียว
เป็นสีเขียวอ่ะ
ถ้าไม่ตรงเนี่ย ผมเอาไว้ขายได้อยู่แล้ว
ได้ผมเอาก็ได้ครับอ่ะส้มแกะให้หน่อย
เกิน
บังคับ
เกินไปปะอยากได้อันไหนก็ได้
พี่เอามาห้อยพี่เอาห้อยกระเป๋าหนู
เออเขียวเหนียวซับไง ก็ใครก็ก็ใช้คำว่าอะไรก็ทนไม่ได้ไงก็หาไม่เจอไงก็เลยต้องกลับมาหาน้องซอนนี่ผลไม้อุ้ยเขามีข้างล่างด้วยอ๋อแต่ข้างล่างเป็น birthday อันไหนดีล่ะ ถ้าถามว่าอยากได้อะไรนะหรออยากได้ radish tomato cherry strawberry pineapple ก็ได้เอาตัวที่ไม่อยากได้ไม่อยากได้ mushroom อะเพราะน้องหัวเห็ดดูแปลกๆอันนี้เหลือพื้นที่เยอะกว่า เนี่ยจะเป็นเชอร์รี่ก็ได้พูดไปเรื่อยนะพูดเหมือนรู้นี่ไง secret อยู่นี่เป็นน้องต้นกล้าเว้ย
อ๋อ
พี่คะพี่เป็นความหวังเดียวของหนู
โอ้ไม่ค่อย expert เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นผมผมจะเลือกอันที่เบาที่สุด
อันนี้
ผมว่าอันนี้ไม่รู้นะ ไม่ใช่ครับ
จ่ายตังจ้านี่คือน้องซันนี่ตัวแรกของฉันสิ่งที่ไถที่ไหนเต็มฟีดฉันไปหมดจนฉันทนไม่ได้แม้ราคาจะสูงเท่าไหร่ก็ตาม
ครับผม
ความสูงของหัวเนี่ยดูไม่ใช่อ่ะมีความอาจจะเป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศจริงๆด้วย น่ารักน่ารักแม่น่ารัก มะเขือเทศจริงๆด้วยน้องก็จะแบบเนี้ย น้องก็จะแบบเนี้ยพี่ตุ้ยสักตัวปะล่ะน่ารักอ่ะ แปะ เฮ้ยน่ารักชะมัดเลยอ่ะฮัลโหล เฮ้ยน่ารักเล่นมือถือแล้วก็ต้องเจอหน้ามันอ่ะอุ้ยน่ารักมากเลยและเราก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของ art toy ก็คือได้มาเยอะเลยทีเดียวเชียวเสียตังไปหลายพันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมแต่ว่าถูกใจสุดคือที่จริงๆที่ตามหาก็คืออยากได้น้องคนนี้แหละอยากจะลองจุ่มน้องซันนี่เนี่ยแหละก็ happy นะคะแล้วที่นี่นะคะก็คือของเยอะมากจริงสมกับคำว่าอาณาจักร art toy จริงๆค่ะคือของแบบเยอะมากแล้วคนก็คือแน่นสนุกคึกคักกันสุดๆนะคะ happy มากๆนะคะหรือเราควรจะต้องมีรายการชื่อว่ามิตรรักนักจุ่ม เมื่อก่อนเรามีมิตรรักนักสุ่มแต่ตอนนี้เนี่ยเขาฮิตจุ่มไงมิตรรักนักจุ่มต้องมาไหมถ้าคุณรู้สึกว่าต้องมาคอมเมนต์มาบอกค่ะ
เออ โอเคบ๊ายบาย
บาย